พระคถานี้เป็นพระคถาโบราณก่อนสวดบทพระคถานี้ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบแลลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วค่อยเริ่มสวดบทพระคถานี้สืบเนื่องต่อไปข้าพเจ้าขออารัธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระโพธิสัตว์ทุกทุกพระองค์ พระอรหันตุทุป,ปะองค์พระธรรมและพะระอริสงฆ์ทั้งหลายอีกทั้งบิดามันดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบสืบกันมาทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลโปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในการละครั้งนี้ด้วยเถินนะโมตัสะ พักวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพักวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพักวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัะสาธุอิติปิโสพักวายะมะราชาโน ท้าวเวสส an ุวรรณโนมรนังสุข direito, mm uh Hence, ังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสส WOW. ุวรรณโอจตุมหาราชิกายักะพันตาพัทภูริโตเวสภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนะโมพุทธายะสาธุอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรนังสุขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าเวสวรรณโน,นจตุมหาราชิกายะัคขะพันตาพัทภูริตโตเวสภุสะพุทธังอรังพุทโธท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุอิติปิโสภควายามะราชาโนท้าเวสวนนรรณโนมรณงสุขังอรหังสุขโตโนะโมพุทธายะท้าเวสวรรณโน,นจตุมหาราชิกายัคขะพันตาพัทภูริตโต เวสภุสะพุทธังอรังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนโมพุทธายะสาธุอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายัคขพันตาพัทภูริโตเวสภุสะพุทธังอรังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนโมพุทธายะ สาธุอิติปิโสภควายามะราชาโนท้าเวสสุวรรณโนมรานังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายัคะพันตาพัทภูริโตเวสสภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้ทาเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุอิติปิโสภควายามะราชาโน ท้าวเวสสุวรรโนมรนังสุขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรโณจตุมหาราชิกายักะพันตาพัทภูริโตเวสภุสะพุทธังอรหังพุทโธาท้าวเวสสุวรรโอนะโมพุทธายะสาธุอิติปิโสภควายามะราชาโนท้าวเวสสุวรรโนมรนังสุขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าเวสวรรณโน,นจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริตโตเวสสะปุสะพุทธังอรหังพุทโธท,ท้าเวสวุวรโนนะโมพุทธายะสาธุอิติปิโสภควายะมะราชาโนาท้าเวสวนนารรโนมะระนังสุขังอรหังสุขโตานะโมพุทธายะท้าเวสวรณโน,นจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริตโต เวสภ no to ุสะพุทธังอรังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนโมพุทธายะสาธุอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายัคขพันตาพัทภูริโตเวสภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนโมพุทธายะ ผละบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถาได้ประพฤติได้ปฏิบัติดีแล้วณนะโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้พบเจอแต่ความดีได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาบทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง ดำลงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีเสริมสร้างบุญสร้างบาร,รมีทั้งในชาตินี้และชาติหน้าสืบเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสาธุสาธุสาธุ